หญิงลีศรีจุมพลเจ้าของเพลงฮิตขอใจแลกเบอร์โทรวันนี้ตัดสินใจแล้วล่ะค่ะเลือกเส้นทางการเมือง
หญิงลีศรีจุมพล เธอพร้อมก้าวเข้าสู่เส้นทางการเมืองท้องถิ่น พร้อมลุยพัฒนาชุมชนบ้านเกิดจังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้หญิงลีศรีจุมพล สาวบ้านนาโพคนนี้ ตัดสินใจลงสมัครเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบล หรืออบต.บ้านคู โดยหญิงลีใช้ชื่อจริงในการสมัคร ธิดารัตน์ศรีจุมพล เธอตั้งใจนำประสบการณ์ชีวิตและความรู้สึกที่เคยสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่น มาประยุกต์ใช้ในการทำงานเพื่อชุมชนบ้านเกิดที่เธอเติบโตมา ด้วยความมุ่งมั่น พัฒนาพื้นที่ท้องถิ่น และสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้ประชาชนในตำบลบ้านคู ซึ่งก่อนหน้านี้ เธอสร้างความสุขด้วยเสียงเพลงให้กับแฟนเพลงหลายคน และยังจำบทเพลงสุดฮิตของเธอได้ดี โดยท่อนที่ติดหูตลอดกาลคือ ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ แลกเบอร์โทร แม้จะผ่านมา 13 ปีแล้ว แต่บทเพลงของเธอก็ยังโด่งดัง ได้รับความนิยมจนถึงวันนี้ วันนี้ของหญิงลีจะเป็นก้าวใหม่ในชีวิตที่ท้าทาย เธอยังคงชูภาพลักษณ์อบอุ่นและเป็นกันเองกับผู้คน และพร้อมที่จะลงพื้นที่รับฟังปัญหาของประชาชนในพื้นที่ พร้อมผลักดันโครงการพัฒนาท้องถิ่นในด้านต่างๆ อย่างจริงจัง การเข้าสู่สนามการเมืองท้องถิ่นของเธอ นับเป็นเรื่องที่ท้าทายตัวเธอเป็นอย่างมาก ว่าเธอจะรุ่ง โด่งดังเป็นพลุแตกเหมือนเมื่อครั้งเป็นนักร้อง หรือเธอจะร่วง ต้องคอยติดตามอีกหนึ่งบทบาทของหญิงลี ในการตั้งใจสร้างความเปลี่ยนแปลงและพัฒนาบ้านเกิดได้หรือไม่